Nicotine, heroin, morphine. Suddenly I'm a fiend and you're all I need.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงกันแล้วนะคะ ปะเราไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า เกมนี้เป็นเกมที่ได้วิวเยอะที่สุดในช่องเราแล้วนะคะ <laughs> ปะ พอเจ้าพ้นจากวิกฤตมาคิดคิดดู หลี่จงกวนก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเจ้าตั้งแต่แรก
หลี่จงกวน เจ้ามาขู่ข้าตอนนี้ จริงๆก็เพื่อให้ข้าพูดประโยคเมื่อครู่ออกมาใช่หรือไม่
บางครั้งรู้เรื่องอะไรไม่จำเป็นต้องพูดออกมา พูดมากก็ผิดมาก แล้วอีกอย่าง
หลี่จงกวนแบกเจ้าขึ้นบ่าใช้วิชาตัวเบาบินขึ้นไป หัวเจ้าทิ่มลงมองตัวเองค่อยๆห่างออกจากพื้น ความสูงนี้ทำเจ้ากลัวเข้าไปถึงขั้วหัวใจ แต่เจ้าก็รู้ว่าถ้าตอนนี้ตะโกนร้องออกไป จากที่เพิ่งจะสงบศึกคงได้เปิดฉากฆ่ากันอีกแน่
หลี่จงกวน นี่ท่านจะพาข้าไปที่ไหน
เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ
แม้หลี่จงกวนจะไม่ได้บอกเจ้าตรงๆ แต่เจ้าก็พอจะรู้แล้ว อารีกุลเห็นเจ้าถูกลักพาตัวไปอยู่ไกลๆ ก็รีบใช้วิชาตัวเบาบินตามมา ยังไม่ทันถึงพื้น เจ้าก็เห็นไทเฮากำลังจิบชาอยู่ไกลๆ เจอเจ้าก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ทั้งหมดนี้คงตะเตรียมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสินะ
ข้าน้อยคารวะไทเฮาเพคะ
<laughs> หนึ่งตัวดี
ปฏิกิริยาไทเฮากับฮ่องเต้ไม่เหมือนกันจริงๆ คนที่เคยเจอเจ้า ถ้าไม่ตาบอด มองปราดเดียวก็จำเจ้าได้ แม้เจ้าจะรู้ว่าไทเฮาเพียงแค่อยากหลอกใช้เจ้าจึงพาเจ้ามาที่นี่ แต่เจ้าก็ไม่กล้าพูดมาก เพราะคำพูดของไทเฮาแต่ประโยคเดียวก็ทำให้เจ้าตายได้
ชีวิตน้อยๆนี้สำคัญ ฟังคำสั่งสอนไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ภาพปักไปซานปรากฏขึ้น คุมสมบัติช้าเร็วก็ต้องถูกพบ ถ้าสมบัติเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือคนอื่น จะนำความวิบัติมาสู่ราชวงศ์ชิง
ไทเฮาพูดไป มองปฏิกิริยาของเจ้าไป ส่วนเจ้าก็แสดงความจงรักภักดี
ไทเฮาทรงวางพระทัยเถิดเพคะ ข้าจะรีบหามันให้พบ แล้วนำกลับมาให้ราชสำนัก
<laughs> ปากดีจริงๆ แล้วถ้าหาไม่พบล่ะ
ข้าคิดว่าคนย่อมจะแสดงความสามารถต่างๆออกมาได้เพื่อให้มีชีวิตรอด ข้าเองก็จะไม่ยอมแพ้
ตอนนี้ไม่ว่าเจ้าจะพูดอย่างไร ท่าทีของอีกฝ่ายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เจ้าทำได้แค่พนัน ไทเฮาฟังจบ สีหน้าก็ยังทรงกริ้วอยู่ แต่จู่ๆอาหลี่กุนก็โผล่มา
ท่านป้า ไม่คิดเลยว่าเรื่องราวมันจะเป็นแบบนี้
อาลีกุล เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง
ถ้าข้าไม่มา ก็ไม่รู้ความจริงนะสิ ท่านป้า ท่านฆ่าหวานชิน ตัวจริงใช่หรือไม่
อาลีกุล
ท่านป้า ท่านเพียงตอบข้ามาว่าใช่หรือไม่
ใช่ แต่มันไม่มีทางอื่นแล้ว นับตั้งแต่ข้าแต่งงานเข้าตระกูลอ้ายซินเจียหลัวเป็นต้นมา แผ่นดินนี้เป็นหน้าที่ของข้า
แต่หน้าที่ต่อแผ่นดินนี้ทำไมถึงให้ผู้หญิงคนหนึ่งมารับผิดชอบ
ข้ามิอาจทำเรื่องที่มันไม่ชนะ เพราะมันไม่ใช่ เรื่องของข้าแค่คนเดียว แต่มันเกี่ยวข้องกับความสงบสุขของใต้ล่า
เจ้ารู้ว่าอาหลี่กุนบังอาจถกเถียงกับไทเฮาก็เพื่อช่วยเจ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมีแต่จะแย่ลงแน่ๆ
ในเมื่อข้าเป็นคนหาผ้าปักไปซาน ข้าจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
เจ้าตระหนักได้แบบนี้ก็ดี มิฉะนั้นข้าเองก็ไม่เอาเจ้าไว้เหมือนกัน
อาหลี่กุนยังอยากจะต่อต้านต่อ แต่ถูกเจ้าห้ามไว้ เพราะเจ้ารู้ว่ายังไงซะก็เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ไม่ได้
ท่านป้า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นหลานจะตามไปด้วย ท่านคงไม่ห้ามใช่ไหม เดิมนี่เป็นเรื่องที่ตระกูลหนิวฮู่ลู่ติดค้างตระกูลเฉิน
นางไม่ใช่เฉินหวันจุนตัวจริงซะหน่อย เจ้าทำไปเพื่ออะไรกัน
ตอนนี้นางใช่หรือไม่ใช่ตัวจริงสำคัญด้วยหรือ
คำพูดของอาหลี่กุนทำให้ไทเฮาจ้องเขม็ง สุดท้ายก็ยอมตอบตกลงคำขอของอาหลี่กุน พอเจ้ากับอาหลี่กุนออกไป ฮ่องเต้ก็มาถึงหน้าพระพักตร์ไทเฮา
ฝ่าบาท เหตุใดจึงรีบร้อนมาหาข้าที่นี่
เสด็จแม่ คำถามนี้ลูกก็อยากถามท่าน
ปกติฮ่องเต้จะอ่อนโยน พอไทเฮาเห็นฮ่องเต้โกรธขนาดนี้ก็ตกใจนิดหน่อย
มาเพื่อเรื่องของเฉินหว่านจุนหรือ
ถ้าเป็นเรื่องง่ายขนาดนั้น ลูกคงไม่มาด้วยตัวเอง เสด็จแม่ ครั้งนี้ท่านตกลงลับๆกับตวนโรทำสัญญาแบ่งแผ่นดินแถบชายแดน และยังยกตำแหน่งพวกมันให้สูงอีก ไม่เกินไปหน่อยเหรอพะยะค่ะ
มันเป็นแผนระยะยาวของข้า ถ้าวันหนึ่งสมบัติอยู่ในมือคนอื่น อย่างน้อย เผ่ามองโกยังช่วยเราได้ ตวนโรเป็นคนที่ข้าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ข้าเชื่อใจเขา เพราะเขาเป็นคนของพวกเรา
ตอนที่ฮ่องเต้องค์ก่อนยังอยู่ ก็อยากรวมเผ่าต่างๆเป็นหนึ่งเดียว ที่ท่านทำมันไม่สวนทางกันหรอกเหรอ
ลูกชาย ข้าให้คนไปปิดเรื่องนี้ไว้แล้ว เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ข้าได้ยินว่าเจ้าบาดเจ็บ หรือว่า
ลูกไม่เคยเชื่อคนอื่น ได้แต่ใช้การออกไปประพาสทิศใต้บังหน้าเพื่อออกสืบด้วยตัวเอง และลูกอยากให้ท่านแม่รู้ว่าแผ่นดินนี้ไม่จำเป็นต้องผูกไว้กับผู้หญิงเพียงคนเดียว
แม้ไทเฮาจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฮ่องเต้มาก็เพราะเรื่องของเฉินหวั่นจิน แต่ความสัมพันธ์แม่ลูกก็ไม่ควรจะเย็นชาเกินไป
ข้ารู้แล้ว แต่ข้าก็มีวิธีของข้า ถ้าไม่ได้ร้ายแรงถึงชีวิต ข้าหวังว่า เจ้าจะไม่มาขวางข้า
ได้
เช้าวันถัดมามีหมายมาจากไทเฮา เนื่องจากเจ้าช่วยฮ่องเต้ไว้ มีคุณูปการ เพิ่มของกำนัลให้เจ้า ได้ยินว่าเจ้าเป็นญาติฝ่ายแม่ของฉุนเฟย บิดาเสียชีวิตไม่มีที่พึ่ง ใต้เท้าเฉินเสียใจที่เสียลูกสาวไปพอดี ไทเฮาจึงตั้งใจแต่งตั้งเจ้าเป็นลูกบุญธรรม พระราชทานนามให้ว่าเฉินหวานจิน หวังว่าเจ้าจะกตัญญูรู้คุณใต้เท้าเฉิน เหยียนจาง แทนเฉินหวานจิน หลังจากนี้เจ้ากลับไปอยู่บ้านตระกูลเฉินอยู่กับบิดา เจ้าไม่ใช่เฉินหวานจินตัวจริง อาหลี่กุ่นกลัวเจ้าทำให้คนอื่นจับได้ จึงนัดเจ้าออกมาเพื่อเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเฉินหวานจิน รวมถึงนิสัยเดิมของนางให้ฟัง อากาศสดชื่น ต้นหลิวริมแม่น้ำอ่อนช้อยปลิวไสวสวยงามตามสายลม อาหลี่กุ่นเอาใบหญ้ามาสานเป็นเรือลำเล็กลอยไปตามสายน้ำ
ข้าจำได้ว่าตอนเด็กๆ เวลาหวานจินไม่สบายใจ ข้าก็ปลอบนางแบบนี้แหละ ได้ยินว่าเรือนี้สามารถนำเอาความทุกข์ออกไป นำความสุขเข้ามา
เขามองดูเรือที่ค่อยๆหายไป แววตามีแต่ความคิดถึง ความไม่อยากปล่อยวางและความโศกเศร้าลึกๆ
อาลีกุล ข้ารู้ว่าความสัมพันธ์ของเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเฉินหวั่นจิน ข้าหลอกเจ้า เหตุใดเจ้าจึงไม่โกรธข้า
ใช่ เจ้าหลอกข้า แต่เจ้าให้เวลาข้าได้ทำใจรับเรื่องนี้ ถ้าหากข้ารู้ว่านางจากไปตั้งแต่แรก ข้าคงทำใจไม่ได้ในทันที
แต่ว่า เวลาที่ผ่านมานี้ ข้าหลอกใช้ความรู้สึกที่เจ้ามีกับนางเพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมาย
ที่จริงข้าไม่ได้โกรธ เพียงแค่ ขัดใจนิดหน่อย แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้า หากไม่มีเจ้าแล้ว ท่านลุงเฉินคงยิ่งทุกข์ระทม
ต่อจากนี้ไปข้าก็จะไม่คิดมากเรื่องตัวตนของข้าอีก เรือลำน้อยนี้จะนำพาความสุขไปให้นาง งั้นเราทำเยอะๆ เพื่อให้นางได้ไปสู่แดนสุขาวดี ลืมเรื่องความทุกข์ที่ผ่านมา
เจ้าหยิบหญ้าขึ้นมาเรียนวิธีทำเรือกับอาหลี่กุ่น เสียดายฝีมือเจ้าไม่ดีอย่างเขา ทำออกมาเป็นก้อนหญ้าไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ไม่ใช่แบบนั้น มาข้าช่วยเจ้า
มือใหญ่อ่อนโยนโอบมือเล็กๆของเจ้าไว้ นิ้วมือสัมผัสกัน ปลายนิ้วประสานกัน ด้วยการชี้นำของเขา มือเจ้าก็คล่องขึ้นทันที ไม่นานการร่วมมือกันทำเรือน้อยของเจ้าก็สำเร็จ เจ้าปล่อยเรือลำน้อยให้ลอยไปตามแม่น้ำ เรือลอยไปแล้วถูกขวางโดยก้อนหินข้างๆ พอเห็นแบบนี้รู้สึกเศร้าใจ รีบเดินไปกลางแม่น้ำ
ระวัง
ไม่ต้องกังวล ข้าไม่เป็นไร
เจ้าขยับตำแหน่งเรือน้อยนิดหน่อย แล้วเรือน้อยก็ออกเดินทางอีกครั้ง แม้ว่าค่อยๆลอยไปตามคลื่นน้ำ แต่ก็อิสระเสรี
ชาติหน้า เจ้าจะต้องมีชีวิตที่ไม่เป็นทุกข์ไปจนแก่
พอปล่อยเรือน้อยเสร็จ เจ้าก็ผ่อนคลายลงไม่น้อย ภาวนาให้เฉินหวังจินตัวจริงแท้ๆ แต่ตัวเองกลับรู้สึกเหมือนได้รับพร
พี่สาว ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่ รองเท้าเปียกหมดแล้ว
อันอันโผล่มาที่นี่โดยไม่คาดคิด ดูสภาพเจ้าตอนนี้น่าสงสาร หันไปมองค้อนอาหลี่กุ่น สมัยโบราณอนุรักษ์นิยมจะปล่อยให้ร่างกายเปียกปอนไม่ได้ เสียชื่อเสียง
ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา พี่เล่นเพลินเอง ไปปล่อยเรือจนตัวเองลงไปในน้ำด้วย
สาวน้อยเปียกแบบนี้จะไม่สบายเอา ไม่งั้นไปเปลี่ยนชุดแถวนี้ก่อนดีไหม
เจ้าพยักหน้า ระหว่างทางอาหลี่กุ่นเอาเสื้อมาคลุมให้เจ้า ตอนแรกก็หนาวๆ สักพักก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิ เป็นอุณหภูมิของอาหลี่กุ่น อบอุ่นเหมือนนิสัยของเขานั่นแหละ <laughs> ก็นะ พ่อไมโครเวฟ
ขอบคุณนะ
เจ้าตามอันอันมาถึงโรงเตี๊ยมใกล้ๆ เจ้าไปเปลี่ยนชุดรองเท้าในห้อง พอเจ้าออกมาจากห้อง หวีจินอ๋องรีบมาที่หน้าเจ้าก่อนใคร
เมื่อได้ยินว่าแม่นางเฉินเคยช่วยอันอันไว้ ในฐานะน้าของหลาน ข้าจึงอยากชวนเจ้ามาร่วมเที่ยวด้วยกัน พอดี แม่ที่ล่วงลับของอันอันมีที่ดินมรดกอยู่แถวนี้ ไม่ทราบแม่นางอยากจะไปชมไหม
เจ้ามองไปที่อาหลี่กุ่น เขาพยักหน้า
อยากไปก็ไปเถอะ ตอนนี้ไม่ได้มีธุระอะไร ข้าไปเป็นเพื่อนเจ้าเอง
อืม งั้นพวกเราไปกันเถอะ
เจ้าตอบรับคำเชิญชวนของหวีจินอ๋อง เขาร่าเริงขำขัน ไม่ว่าจะการพูดจาหรือกิริยามารยาทก็ดูเต็มยศ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันคงเป็นผู้ชายที่ใครๆหมายปองแน่ นึกภาพไม่ออกเลยว่าหลี่จินอ๋องคนที่กดดันตำบลหนานซี คนที่ฮัวเหยียนพูดว่าสนใจแต่ร่ำรวย ไม่มีมนุษยธรรมคนนั้น เมืองที่คึกคัก ผู้คนก็พลุกพล่าน เป็นบรรยากาศที่น่าครื้นเครง แต่ที่มุมหนึ่งของซอย มีขอทานมอมแมมถือชามไม่สมประกอบมาขอทานอยู่ ดูไม่ค่อยสอดคล้องกับแวดล้อมรอบๆ เดี๋ยวนะ ชามไม่สมประกอบ หมายถึงชามแตกอะเหรอ <laughs> ทำไมต้องใช้คำว่าชามไม่สมประกอบวะเนี่ย อันอันเห็นขอทานคนนั้นน่าสงสาร หยิบเงินออกมาจากกระเป๋าเดินไปทางเขา
อันอัน ไม่ได้
ทำไมอ่ะ พี่ขอทานคนนี้ดูน่าสงสาร ตอนท่านแม่ยังอยู่ มักบอกเสมอว่าให้อบอ้อมอารี ช่วยเหลือคนที่ยากลำบาก
อันอัน แต่คนนั้นเป็นพวกหลอกลวง ไม่ใช่ขอทานจริงๆ
น้าชาย ท่านไม่ชอบคนจนมาตลอด ท่านหลอกข้าอยู่หรือเปล่า
อันอัน เขาเป็นพวกหลอกลวงจริงๆ เจ้าดูเขามอมแมมแต่ซอกเล็บกลับสะอาด ถ้าขาเขาไม่ดี เวลาเดินชายกางเกงจะมีรอยลากไปกับพื้น
อันอันมองดูอย่างตั้งใจ ที่เจ้าพูดเมื่อครู่เป็นความจริง
ท่านนะข้าขอโทษ
ข้าไม่คิดมากเรื่องนี้หรอก เพียงแต่กลัวว่าอันอันจะถูกหลอกแค่นั้น
แต่ว่าน้าชาย ตอนนี้ท่านดูไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนท่านแม่ยังอยู่ มักบอกว่าท่านเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ อบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ตอนนี้กลับ
อันอัน ทุกคนต้องเติบโต อย่างน้อย น้าในตอนนี้ก็มีกำลังมากพอจะปกป้องเจ้าได้
แม้ว่าหลี่จินอ๋องจะปลอบอันอันได้ แต่เจ้าก็แอบเห็นแววตาผิดหวังของอันอัน เป็นแววตาผิดหวังที่คนที่เคยชื่นชมเปลี่ยนไปแล้ว แม้จะผิดหวังแต่ก็เต็มไปด้วยความคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ ทิวทัศน์หมู่บ้านที่งดงาม แม่น้ำใส กิ่งหลิวไสว ไหนจะกลิ่นหอมของสุราในตรอกซอย ทำให้คนลุ่มหลงมัวเมาได้จริงๆ เสียงร้องเรียกให้มาซื้อของ ให้ความรู้สึกที่คุ้นเคย สายตาเจ้ามองไปรอบๆด้าน ไม่ได้สนใจทาง
ดูท่าว่าพี่สาวอยู่กับอันอันจะรู้สึกเบื่อ
เปล่าซะหน่อย พี่แค่ไม่คิดว่าที่นี่จะคึกคักได้บรรยากาศขนาดนี้ ทำให้รู้สึกอยากดูไปหมดก็เท่านั้นเอง
ข้าล้อเล่นนะ แต่ว่า
อันอันลากมือเจ้าไปอยู่ข้างๆอาหลี่กุน
ข้าจะไปเที่ยวเล่นกับน้าชายข้ารบกวนพี่ชายพาพี่สาวไปเที่ยวเล่นแทนหน่อยได้หรือไม่ แต่ถ้าดูแลไม่ดีข้าจะกลับมาคิดบัญชีกับท่านนะ
<laughs> ชง
ตกลง เรื่องนี้ไว้ใจพี่เถอะ
จากนั้นอันอันเอามือของเจ้าวางไว้ในมือของอาหลี่กุน สองคนมองตากันต่างก็เขินอายจนต้องเสมองไปทางอื่น อันอันขยิบตาอย่างเจ้าเล่ห์ให้เจ้า แล้วก็ลากหลี่จินอ๋องออกไป สองคนจูงมือกัน แม้แต่อุณหภูมิของอีกฝ่ายก็รับรู้ได้อย่างชัดเจน ชีพจรที่เต้นอยู่กังวานชัดไปถึงในใจ เจ้าดึงมือออกเพื่อหยุดสถานการณ์ที่ทำให้ใจเต้นแรงนี้
อาลีกุล อย่าถือสาอันอันเลย นางแกล้งข้าเล่นนะ
ไม่เป็นไร เพียงแค่แอบหวังว่า ครั้งหน้าจะไม่ใช่เพราะคนอื่นหยอกล้อ แต่เป็นเจ้าเองที่ยื่นมือมาให้ข้า
อ๋อ <laughs> ไม่นะ ความคึกคักโหวกเหวกจู่ๆก็เงียบขึ้นมาทันที เจ้าได้ยินแต่เสียงหัวใจเต้นตุบๆไม่หยุด
อาลีกุล ปกติเจ้าก็ไม่ค่อยพูด ทำไมวันนี้
ข้าเพียงแค่พูดความในใจออกมาเท่านั้น ถ้าเจ้าไม่เข้าใจ ก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกัน
น้อยใจซะแล้ว จู่ๆก็ได้ยินเสียงอันอันกรีดร้องอย่างตกใจออกมาจากท่ามกลางผู้คนพลุกพล่าน เปลี่ยนจุดสนใจของเจ้าในทันที เจ้ากับอาหลี่กุนรีบวิ่งไปดู กลับเห็นอันอันนั่งอยู่บนกองเลือด ด้านข้างมีหลี่จินอ๋องกำลังโกรธจัด เจ้ารีบเข้าไปดูอันอัน กลับพบว่าบนร่างกายอันอันไม่ได้มีบาดแผล
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
อาหลี่กุนนั่งลงตรวจดูเลือด ตอนหลังก็ผ่อนคลายลง
ไม่ต้องกังวล นี่เป็นเพียงเลือดของสัตว์ น่าจะเป็นเพียงการขู่ให้กลัวเท่านั้น
ขู่ให้กลัวเหรอ อันอันยังกล้าผมจุกอยู่เลย อีก3 ปีถึงจะครบ15 ปี แค่เด็กคนหนึ่ง พวกมันยังกล้าทำถึงขนาดนี้ ข้าไม่มีทางปล่อยพวกมันไว้แน่
จากเรื่องที่เกิดขึ้นที่ตลาด อันอันตกใจไม่น้อย โชคดีที่จวนของหลี่จินอ๋องอยู่ไม่ไกล หลี่จินอ๋องพาอันอันไปพักที่จวน ชาวบ้านแถวนั้นว่ากันว่าเลือดที่สาดมา มุ่งเป้าไปที่อันอัน แต่อันอันอายุยังน้อย ไม่เคยไปผิดใจกับใครมาก่อนแน่ๆ
ข้ารู้สึกว่าคนที่เป็นเป้าหมายจริงๆไม่ใช่อันอันแต่เป็นหลี่จิ้นอ๋อง
อันอันเป็นแก้วตาดวงใจของหลี่จิ้นอ๋อง ความสามารถของคนพวกนั้นคงจะทำอะไรหลี่จิ้นอ๋องไม่ได้ จึงพุ่งเป้ามาที่อันอันแทน เพื่อเป็นการส่งคำขู่มาสู่หลี่จิ้นอ๋อง
เจ้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ตำหนักซีหนานและเรื่องที่เจอกับฮัวเหยียนให้อาหลี่กุนฟัง
ไม่รู้จักประมาณตนเอาไข่ไปทุบกับหิน ดูท่าว่าพวกเขาจะถูกบีบจนถึงที่สุดแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป อันอันมีแต่จะยิ่งเป็นอันตราย แม้ว่าอาจจะไม่อันตรายถึงชีวิต แต่ก็มีผลกระทบกับอันอันไม่น้อย
สองสามวันนี้อันอันไม่ออกจากบ้าน เหมือนกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบเดิมซ้ำอีก นางไม่กินอะไรมาวันหนึ่งเต็มๆ หลี่จิ้นอ๋องเป็นกังวลมาก ไปเคาะประตูเรียกอันอันตลอด
ท่านอ๋อง คุณหนูอันอันไม่ได้อยู่ด้านใน
ไม่ได้อยู่ด้านใน งั้นนางอยู่ที่ไหน
เพราะเป็นห่วงอันอัน หลี่จิ้นอ๋องเดือดดาลราวกับกินดินปูนมา สาวใช้ตกใจจนไม่กล้าพูด
ไม่เป็นไร เจ้าไม่ต้องกลัว พูดมาให้เข้าใจ
เมื่อครู่ชินอ๋องบอกว่าจะพาคุณหนูกลับบ้าน แต่คุณหนูยังไม่ยอมกลับ จึงโมโหวิ่งหนีออกไปแล้ว
แล้วตอนนี้นางอยู่ที่ไหน
ข้าน้อยไม่ทราบ
ยังไม่ได้ไปตามหาอีก
ตามหาจนครึ่งวัน หาจนทั่วจวนของหลี่จิ้นอ๋องแล้วก็ยังหาอันอันไม่พบ ตอนนี้กระดาษห่อก้อนหินถูกยิงลอยมา เกือบจะถูกคน ดีว่าอาหลี่กุนตาไว มือไวรับไว้ได้ทัน
นี่คืออะไร รีบเปิดดูเร็ว
อันอันถูกลักพาตัว
น้องอันอันหายไปอีกแล้ว ไปทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ EP หน้าดีกว่านะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ